งานสื่อมวลชนอัครสังฆมณฑลกรุงเทพมีกรอบความคิดกว้างๆ2ประการครับ คือ 1. ผลิตสื่อ 2. เป็นสื่อกลางเพื่อเผยแพร่ข้อมูลแก่ประชาสัตบุรุษ การผลิตสื่อได้แก่สื่อวิดีทัศน์ เราผลิตรายการพระเจ้าสถิตกับเราที่เผยแพร่ข่าวดีพระวาจาของพระข่าวพระศาสนจักรกิจกรรมต่างๆในงานอภิบาลงานประกาศข่าวดีขององค์กรของวัดของชุมชนของโรงเรียน ซึ่งเราเผยแพร่ประจำทุกอาทิตย์
ในช่วงเวลานี้นะครับเราต้องปรับงานของเราที่คลองเตย ก็คือทำกิจกรรมเหมือนปกติไม่ได้ ดูแลเด็กๆเหมือนเดิมไม่ได้จัดการอบรมสำหรับผู้สูงอายุไม่ได้เพราะว่าหลังจากที่หลายคนในชุมชนติดโควิดเราไม่สามารถที่จะลงชุมชนเหมือนปกติแล้วก็ในช่วงเวลานี้เราปรับงานของเราโดยที่เราพยายามที่จะช่วยเหลือคนที่อยู่ในชุมชนโดยที่เราแจกอาหารแห้งเจลหน้ากากของใช้ที่
อาสนวิหารอัสสัมชัญนะครับเป็นหนึ่งในวัดแรกๆของ กรุงรัตนโกสินทร์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นวัดที่เกิดขึ้นจากความช่วยเหลือของหลายฝ่ายเลยทีเดียวนะครับทั้งมิชชันนารีที่พยายามหาทุนมาซื้อที่ดินทั้งบรรดาคริสตชนที่พยายามระดมทุนการช่วยกันบริจาคจนกระทั่งเสกวัดหลังแรกได้ในปี 1822 นะครับถ้าเกิดว่าเรานับจากการเสกวัดอัสสัมชัญหลังแรกนะครับปีหน้านะครับปี 2022 อาสนวิหารอัสสัมชัญก็จะมีอายุครบ 200 ปีแล้วนะครับ
การผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เรากระทำเราผลิตสารอัครสังฆมณฑลกรุงเทพเพื่อเผยแพร่ข่าวสารเหตุการณ์คำสอนพระวาจาของพระเป็นประจำทุกเดือนนอกจากนั้นงานสื่อสังฆมณฑลกรุงเทพก็ยังเป็นสื่อกลางสำหรับเผยแพร่ข้อมูลเช่นเดียวกัน ปัจจุบันทุกวัดทุกองค์กรสามารถที่จะผลิตสื่อของตัวเองและเผยแพร่ในช่องทางตัวเอง 3 ช่องทางหลักของสื่อกรุงเทพในการเผยแพร่ข้อมูลได้แก่ทางเว็บไซต์ www.catholic.or.th ทาง Facebook ชื่อสื่อมวลชนคาทอลิกอัครสังฆมณฑลกรุงเทพทาง YouTube ชื่อช่อง Catholic BKK เราใช้ 3 ช่องทางหลักนี้ในการเผยแพร่ข้อมูลและเป็นสื่อกลางในสังฆมณฑลนอกจากตามวัดตามองค์กรต่างๆจะสามารถผลิตสื่อและเผยแพร่สื่อต่างๆในช่องทางตัวเองแล้วทุกแห่งก็ยังสามารถที่จะนำสื่อต่างๆเหล่านั้นมาไว้ในช่องทางสื่อกลางใน3ช่องทางนี้ของสังฆมณฑลกรุงเทพเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเผยแพร่ข้อมูล ให้ความรู้ด้านคำสอนพระวาจาของพระเจ้าและกิจกรรมต่างๆในสังฆมณฑล แม้จะมีความยุ่งยากในการทำงานแต่เราก็ทำอย่างเต็มที่ ก้าวต่อไปในการนำข่าวดีของพระไปสู่ผู้คนเพื่อให้ผู้คนได้ มาดูมาเห็นและเผยแพร่ข่าวดีนี้ต่อไป